สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกกี้ช่อง adisornfamily นะคะ ฮึบ ฮึบ อยู่กับนุกกี้และไข่นุ้ยค่ะ อยู่กับลูกสาว ชะ เปิดเพลงให้ลูกฟังค่ะ จะได้อารมณ์ดี ฮึบ ก็ทักทายอีกรอบนะคะ พี เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้นุกก็จะ พา มาแกะกล่องพัสดุนะคะ ซึ่งจะบอกว่าถ้าเท้าความ ตั้งแต่เดือนตุลานะคะที่ เอฟ ซี ท่านนี้อยากจะมอบสิ่งนี้ให้กับ น้องนุกนะคะ เพราะว่าเห็นเรา ทำงานมาเหนื่อยแล้วก็ มีของเล็กๆน้อยๆนะคะ อยากจะมอบให้นุก ส่วนจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันด้านในนะคะ แต่ว่านุกก็พอทราบแล้วล่ะว่ามันคืออะไรนะคะ แต่ที่ ตื่นเต้นในตื่นเต้นก็คือ มันไม่ใช่พัสดุในประเทศไทยนะคะพี่ๆมาไกลมากข้ามฟ้าข้ามทะเล ไม่รู้ว่า เอ่อกี่วันกี่สัปดาห์นะคะ ถึงมาถึงที่เมืองไทยได้ แล้วก็กว่าจะ นำเข้า เพื่อจะมาส่งถึงที่สกลนครได้นะคะ ดูพัสดุกล่องนี้ค่ะ โหลังใหญ่มาก ให้ทายว่าส่งมาจากประเทศอะไร ติ๊กตัก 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 อยู่เอ อยู่เอเชียเราหรือเปล่า หรือว่า อยู่ยุโรป หรืออยู่ไหนดีคะ พัสดุกล่องนี้ เฉลยแล้วแล้วกันนะคะ ก็มาจาก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ ไกลมากนะคะ ห่างแล้วนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถูกไหม เฮ้ย แต่พัสดุที่บ้านเขาดีมากเลยเนาะ เขาเป็นแบบเนี้ย แกะ เปิดภาพ เดี๋ยว ตาฝาดหรือเปล่า โอ้ย จะบอกยังไงดีเนี่ย ช็อกโกแลตเต็มเลย ก็ขอบคุณก่อนอื่นขอบคุณเลยนะคะ ขอบคุณพี่ธัญพรนะคะ พี่เป่านะคะ ก็เป็น คนไทยคน แล้วก็เป็นคนสกลนครด้วยนะคะ เพื่อนไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ เป็นคนไปทำงาน ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอบคุณนะคะที่มอบ ส่วนหนึ่งนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ ให้กับพี่ก้าวนะคะ ช่องโกโก้ไลท์นะคะ ฝากขอบคุณแทนด้วยนะคะ เอ่อ ขอให้พี่เป้า มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้มีแต่คนรักคนชอบ อ่า คิดการสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ร่ำรวย เฮงๆรวยๆนะคะ นุกก็ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณไม่รู้จะบอกยังไง <laughs> ความจริงน่ะ เอ่อ ถ้าพี่ พี เอฟ ซี ที่ดูอยู่อาจจะงงๆเนาะว่ามันมีอะไรข้างในนี้ก็จะเป็น ช็อกโกแลต แล้วก็ของขวัญนะคะ เป็นนาฬิกาให้นุกนะคะ ซึ่งก็ พี่เพื่อนก็ให้นุกแบบเลือกนาฬิกาตั้งแต่เดือนตุลานะคะ พี่ๆก็ดูเอาว่ากี่เดือนแล้ว สองสามเดือนมั้ง ตั้งแต่เดือนตุลานะคะ ที่ให้นุกเลือก นุกก็แบบว่าเกรงใจมาก คือ ไม่คิดว่าจะแบบมีคนซื้อนาฬิกาให้ แล้วก็ไม่เคยใส่นาฬิกาที่แบบว่ามีราคาแพงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเราเราใส่อะไรก็ได้ แต่ว่าพี่เป้าแบบอยากอยากให้ ด้วยใจ แล้วก็ส่วนมากคนที่ให้เนี่ย ก็จะมีแต่ผู้หญิงนะคะ แต่ว่าอ่าน้องๆที่เพื่อนอยากจะมอบให้คงจะได้รับกันหมดแล้ว แต่สำหรับนุกคือ อ่า ของเพิ่งมาถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ เดือนนี้ แต่ว่าอ่า พนักงานเขา ไม่ได้มาส่งที่บ้าน นุกก็เลยไปไปติดต่อรับเอานะคะ ก็ได้มาแล้ว ก็ ตื่นเต้นนะคะ แต่เมื่อกี้นี่เห็นแวบไปแหละ ความจริงคือรู้แล้วแหละว่าเป็นอะไร แต่ว่าที่ยังไม่เปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ที่ไปรับของมา เพราะว่านอนกอดไว้ก่อน <laughs> ก็ดีใจตื่นเต้น แล้ววันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้ได้รับชมนะคะ มาไกลมากอ่ะ จากสวิตเซอร์แลนด์อ่ะ อืม ข้ามทะเลข้ามภูแบบ ผ่านมาหลายประเทศด้วย นะ เปิดเลยแล้วกันนะคะ ช็อกโกแลต ว้าว อู้ เต็มก่อน อ่ะ โชว์เลยแล้วกันนะคะ นี่ช็อกโกแลต
ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง นี่เอ่ย โอ้น่าทานมากเลยค่ะ ชิ้นที่สามอืม โอ้ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้า
โอ้ย เห็นแล้วของลูก ตื่นเต้น แต่ว่า เดี๋ยวไว้ทีหลัง ให้ดูช็อกโกแลตก่อนจะได้ รู้ละตัดตอน ว้าว ดูช็อกโกแลตนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ The original โอ้โห โอ้มันแท่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ ป๊าด หนูไม่เคยกินช็อกโกแลตใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ย โอ้ โอ้มีมีแบบช็อกโกแลตพริกด้วยเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย โอ้ โอ้ my god พี่น้องอะไรเนี่ย โอ้ มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ โอ้ มันยาวมาก มันคืออะไร เฮ้ย มันคืออะไร white chocolate เหรอ อืม ไม่รู้สิ โอ้ ใหญ่มากเลย ป๊าด กล่องนี้ก็ว่าใหญ่นะ ดูช็อกโกแลตสองแท่งนี้ อืม โอ้โห โอ้ แท่งเล็กอีก กล่องนี้คือแบบมีแต่ช็อกโกแลตดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวรรค์โปรด พระเจ้าโปรด เอ่อ พี่เป้ามาโปรดพวกเรา <laughs> เออ ขอบคุณนะคะ เออ และชิ้นสุดท้ายนะคะที่อยากจะให้พี่ๆได้ดูนะคะ เป็นของน้องที่นุกเลือกอันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็นนาฬิกานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ว้าว โห ของซาติน่านะคะ Service Watch โอ้ เป็นของขวัญปีใหม่ให้นุกเลยนะเนี่ย เปิดยังไงล่ะเนี่ย มือสั่นไปหมดแล้ว โอ้ มันมีกี่กล่องเนี่ย เขาทำดีจังเลย โอ้ โอ้ เฮ้ มีเธออยู่ข้างในหรือเปล่า ฉันมาหาเธอ เปิดแล้วนะ ทะแดม โอ้ ว้าว ในรูปว่าสวยแล้วนะคะ ของจริงนี่สวยกว่า โอ้ มันยังไงเนี่ย เออ ดีใจ น้ำตาจะไหล จะกล้าใส่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นนาฬิกาที่มีคุณค่าทางจิตใจนุกมากที่สุดนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นนั่น โห พี่เป้าจะใจดีไปถึงไหนเนี่ย เกรงใจมากตอนแรกหนูไม่ยอมเอาหนู คือมันแพงไปไม่กล้ารับมันก็มีนะ แบบเกรงเป็นคนเกรงใจนะคะ อืม โห หน้าปัดสีดำ ถูกใจมากเลยค่ะ ถูกใจนะคะ ถูกใจจริงๆ หน้าปัดสีดำแล้วก็ฝังเพชรด้วยนะคะ โอ้ย มือสั่นไปหมดแล้ว ใส่ยังไงคะเนี่ย <laughs> ก็ตอนนี้ ตื้นตันใจมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะ อะไรยังไง นาฬิกา ใหญ่กว่าหน้านกอีก แต่ว่า มันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับนกมากๆนะคะ ก็จะ คงได้ ใส่ไปทำงาน <laughs> ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะคะพี่เป้า คือมันแบบ มันมันมีคุณค่าสำหรับนกมากๆเลยนะคะ แบบ เพราะว่า ไม่ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ขอให้มีความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ ถ้ามีโอกาสคงได้ เจอกันนะคะ ก็ขอบคุณเจ้าของของขวัญนะคะ พี่ธัญพร พี่เปานะคะ มันเป็น เอ่อ accessory ที่นุกชอบ ชอบใส่มาก ใส่ทุกวันที่ไปทำงานหรือว่าไปที่ไหนก็ตามนะคะ ขอบคุณจากใจ และที่สำคัญขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็คอยดูคลิปย้อนหลังให้กับนุกและพี่อดิศรตลอดเลยที่ผ่านมา ขอบคุณที่คอย support และกำลังใจดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง adisornfamily ด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะพี่ๆไปละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย